สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้มาดูสนามเตรียมที่จะเปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 หรือว่าศรีสะเกษเกมนะครับนี่เป็นสนามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับคุณผู้ชมก็ มีการตระเตรียมงานแล้วนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นทางด้านอัฒจันทร์นะครับอันนี้รถถ่ายทอดสดนะครับก็ มาเตรียมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านโน้นก็เป็น ฝั่งที่นั่งที่มีอัฒจันทร์นะครับรอ ต้อนรับผู้ที่จะมาร่วมงานในการเปิด กีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สนามกีฬาแห่งนี้ก็เป็นสนามที่สร้างเสร็จใหม่ๆเลยแหละครับคุณผู้ชมครับ เมื่อคืนที่นี่ก็มีการซ้อมแล้วนะครับซ้อมใหญ่เลยนะครับเย็นนี้ครับเวลา 18 นาฬิกานะครับจะเป็นเวลาที่เปิดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 หรือว่าศรีสะเกษเกมที่สนามแห่งนี้แหละครับ สนามกีฬา แห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับสนามแห่งนี้นะครับเป็นสนามใหม่ ของศรีสะเกษนะครับซึ่งก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเย็นนี้เราจะได้ดูความสวยงามแล้วก็ ความอลังการนะครับคุณผู้ชมครับความสวยงาม ความอลังการเย็นนี้จะเกิดขึ้นที่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะได้พบ จะได้ดูแล้วก็สัมผัสกันนะครับสนามกีฬาแห่งนี้จะยิ่งใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวเย็นนี้ เรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ